กด Like ใช่เลย ถ้าพูดถึงเกาะเสม็ดสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดระยองที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลายคนคงจะนึกถึงการพักผ่อนบรรยากาศดีๆของชายทะเลแต่ที่นี่ยังมีกิจกรรมดีๆอีกด้วยนะครับ ล่าสุดมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดครับคือการแข่งขันจักรยาน พี ที ที จี ซี เกาะเสม็ดเสือภูเขา สองพันสิบห้า ตอนเสม็ดเสร็จเสือภูเขาซึ่งเป็นการร่วมมือกันของ พี ที ที จี ซี กับชมรมปั่นจักรยานจังหวัดระยองจุดที่แข่งขันคืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าครับ งานนี้เปิดลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศคึกคักมากๆเพราะมีนักปั่นจากทั่วประเทศมาร่วมงานกว่า สามร้อย คน
เสม็ดเสร็จเสือภูเขา ซึ่งเราเชิญชวนนักปั่นจักรยานเนี่ยมาปั่นที่เกาะเสม็ดมาดูความสวยงามของเกาะเสม็ดแล้วก็ทำให้เกาะเสม็ดเนี่ยเป็นที่รู้จักไปมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ เมื่อคนมาปั่นจักรยานมากขึ้นเนี่ย สุขภาพก็จะดี อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นนโยบายทางด้านภาครัฐด้วย ที่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยหันมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ
จุดปล่อยตัวจักรยานอยู่ที่หาดทรายแก้วหน้าประติมากรรมรักแท้แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนเกาะเสม็ดครับ
ตอนนี้แคนอยู่ที่การปล่อยตัวการแข่งขันปั่นจักรยานเสม็ดเสร็จเสือภูเขานะครับซึ่งตอนนี้จะปล่อยตัวแล้วฮะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เส้นทางการแข่งขันปั่นจักรยานในครั้งนี้ยาว สิบห้า กิโลเมตรครับใช้เส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นทางสุดหินเลยครับเพราะมีทั้งปั่นบนหาดทรายปั่นขึ้นเขาลงเขาทางวิบากแต่ว่านักปั่นแต่ละคนก็เต็มที่มากๆ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ว่าวิวสองข้างทางที่ปั่นจักรยานถือว่าเป็นกำไรของนักปั่นครับเพราะว่าสวยมากๆ การแข่งขันนั้นใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนักปั่นก็มาถึงเส้นชัยกันจนครบแล้วครับถึงแม้ว่าจะปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆแต่ดูจากสีหน้าของแต่ละคนนั้นบ่งบอกได้ถึงความสุขอย่างเห็นได้ชัด
จะขอเชิญชวนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาเกาะเสม็ดก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเกาะเสม็ดกันมากๆเกาะเสม็ดยังมีธรรมชาติให้พวกท่านได้เที่ยวอีกเยอะ ส่วนเรื่องจักรยานก็มีสนามจักรยานที่ ปั่นแล้วท้าทายความสามารถ ก็เรียนเชิญครับผม
มาถึงการมอบรางวัลครับรางวัลนั้นจะได้รุ่นละเจ็ดคนถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้รับรางวัลแต่ว่าพวกเขาก็ได้ความสุขจากการออกกำลังกายแบบที่พวกเขารักนั่นก็คือการปั่นจักรยาน
กิจกรรมเสม็ดเสร็จเสือภูเขาที่นี่ดีมากๆครับ เพราะว่านอกจากเราจะได้ปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายแล้ว กิจกรรมนี้ยังทำให้เราได้รู้ว่าบนเกาะเสม็ดยังมีธรรมชาติที่สวยงามหลงเหลือให้เราได้ดูกันอีกมากมาย แบบนี้แค่ต้องขอกด Like ใช่เลย